ดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ Mae Oy จะมาชวนทุกคนนะคะทำลูกชิ้นปลาแบบเด้งๆง่ายๆเลยค่ะทุกคน วันก่อนนะคะ Mae Oy ลงเขาเข้าเมืองค่ะ ก็เลยได้ปลาพังคเซียมานะ 2 กิโลค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำลูกชิ้นปลากินกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อปลาเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะได้ง่ายในการปั่นเนาะอีกอย่างหนึ่งนะคะ ปลาที่เราเอามาหั่นเนี่ยก็คือปลาเนี่ยเขายังมีความเย็นแล้วก็ยังแข็งอยู่นะ หมายถึงว่าแข็งพอที่เราจะหั่นได้นะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเนื้อปลาที่ Mae Oy หั่นเอาไว้แล้วนะ หั่นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปปั่นกันนะคะ แต่ก่อนจะปั่นเนี่ยขอนินทานิดนึงนะ นินทาสามีค่ะทุกคน อันนี้คือเครื่องปั่น ลูกชิ้นของ Mae Oy เครื่องใหญ่มากนะ เป็นเครื่องใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคน Mae Oy ไม่แน่ใจว่าสามีซื้อมาให้แบบประชด Mae Oy หรือเปล่านะ ซื้อแบบขนาดเหมือนแบบว่าประมาณว่าเหมือน Mae Oy มีร้านอาหารอะไรประมาณนั้นอะทุกคน คือมันเครื่องใหญ่มากนะคะ ทางเขาคงจะรำคาญ Mae Oy แหละ เครื่องมันพังบ่อยไงทุกคน Mae Oy ชอบทำลูกชิ้นกินเองไง แล้วเครื่องมันปั่นแล้วมันก็พังแบบ 3-4 เครื่องได้นะ รอบนี้น่าจะไม่พังแล้วค่ะ สามีซื้อมาให้แบบมาตรฐานมากนะคะทุกคน คือ Mae Oy เห็นนะทุกคนทีแรกเลยอะ Mae Oy อะตกใจนะแบบอุ้ยทำไมมันเครื่องใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็คิดในใจว่าเครื่องนี้จะต้องเป็นมรดกของมิ่งขวัญนะคะ ในการทำลูกชิ้นค่ะทุกคน คลิปนี้ก็อาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะคะ มานินทาสามีให้ทุกคนฟังค่ะทุกคน แต่ว่ายังไงก็ต้องขอบคุณสามีค่ะ ทุกคนที่เขาซื้อมาให้ Mae Oy นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปลงมือทำลูกชิ้นปลากันต่อดีกว่านะคะ อัตราส่วนผสมนะคะ เดี๋ยว Mae Oy จะเขียนให้อีกทีนึงเนาะว่าใส่อะไรเท่าไหร่นะคะ จริงๆแล้วส่วนผสมที่ Mae Oy ใส่ลงไปอ่ะมันจะไม่ค่อยเหมือนเดิมนะทุกคน ทุกคนก็ปรับเอาตามชอบได้เลยนะคะ สูตรไม่มีตายตัวนะ สูตรที่ตายตัวก็คือรสชาติที่เราชอบนั่นแหละค่ะ ชอบรสชาติแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะ เพิ่มเอาค่ะทุกคน นี่ค่ะเนื้อปลาของ Mae Oy เนียนละเอียดแบบนี้แล้วนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นจะต้องมีเครื่องปั่นใหญ่ขนาดนี้ก็ได้นะ ใช้เป็นเครื่องปั่นธรรมดา หรือว่าใครไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ครกนะคะในการตำเมื่อก่อน Mae Oy ก็ใช้ครกในการตำค่ะ ตอนมาอยู่ที่เยอรมันใหม่ๆเนาะไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้ครกตำค่ะ ก็เหนียวเด้งเหมือนกันนะคะทุกคน อีกอย่างหนึ่งนะคะ การที่จะให้ลูกชิ้นของเราเด้งเหนียวดีเนี่ย เราจะต้องรักษาความเย็นเอาไว้ตลอดนะคะ Mae Oy เนี่ยจะให้ปลาของ Mae Oy นะ เย็นอยู่ตลอดเวลาค่ะ
นี่นะคะทุกคนพอ Mae Oy ปั่นเสร็จแล้วเนาะ Mae Oy ก็จะใส่ถุงแบบนี้นะ แบ่งเป็นถุงละ1กิโลกว่าๆนะคะ แล้ว Mae Oy ก็จะเอาไปแช่แข็งประมาณ 45 นาทีนะคะ
พอครบเวลาแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมานวดต่ออีกสักประมาณ 5 นาทีค่ะทุกคน พอเรานวดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นกันค่ะ ระหว่างที่เราปั้นเนี่ยเราก็จะต้องให้ปลาของเราเย็นอยู่ตลอดเวลานะ Mae Oy ก็เอาน้ำแข็งรองอยู่ด้านล่างด้วยนะคะเราจะต้มลูกชิ้นนะคะ
ที่
เราก็ให้เขาเดือดจัดๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็เบาไฟลงนะคะ จนกว่าน้ำจะนิ่งค่ะ เราถึงจะปั้นลูกชิ้นใส่ลงไปนะคะ
นะคะทุกคนลูกชิ้นปลา Mae Oy นะคะ นี่ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะทุกคน เด้งๆเลยนะ เดี๋ยว Mae Oy จะต้มอีกต่ออีกสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากปั้นเสร็จแล้วเนาะ
พอเราปั้นลูกชิ้นเสร็จแล้วเราก็ตักลูกชิ้นมานอกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็แช่ลูกชิ้นในน้ำเย็นเนี่ยสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ตักออกค่ะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ความเด้งของลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นปลาของ Mae Oy ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นุ่มๆเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะคะ หัวใจสำคัญหลักเลยนะคะ ก็ควรที่จะให้ปลาของเราเนี่ยเย็นอยู่ตลอดเวลานะคะ เนื้อปลาของเราก็จะได้เด้งๆแบบนี้เลยค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ Mae Oy ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ